สวัสดีค่ะ วันนี้เราสามคนก็อยู่กันที่วัดถ้ำบ่อปลานะคะ อยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในถ้ำกันนะคะว่าเป็นยังไง ตอนนี้พวกเราก็เข้ามาอยู่ภายในถ้ำแล้วนะคะ ก็ข้างในนะคะก็จะมีลุงคอยนำทางนะคะ คอยอธิบายจุดถ่ายภาพ จุดถ่ายวิดีโอ และจุดสำคัญต่างๆภายในถ้ำนะคะ ลุงจะให้คำแนะนำแล้วก็นำทางพวกเราไปนะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูจุดต่างๆภายในถ้ำกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ภายในในถ้ำนะคะ ไม่อึดอัดนะคะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดอ่าหินย้อยลงมาเป็นรูปดอกบัวนะคะ นี่นะคะอ่าตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ถ่ายรูปนะคะ ก็เดี๋ยวพวกเรามาถ่ายรูปกันก่อนนะคะ ภายในถ้ำนะคะก็มีอากาศค่ะ แล้วก็มีอากาศที่เย็นสบายมากเลย ไม่อึดอัดแน่นอนเลยค่ะ
จะไปบรินี้มันพังไปมันพังซะ
อ๋อ
มันสร้างไว้ให้เอากล้องมาตรงนี้จะใส่หินจะไปบนดินพอจับขึ้นไปที่ผมลงไปนี่เนี่ยจะไปบนดินอย่างนี้
โอ้
นี่หัวนี่ลำตัว
这个钟乳石太厉害了。
ลูกจะแม่คนยืนนี่หัว
อ๋อข้างบน
ตรงนี้ลำตัว
เออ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 
มันเป็นธรรมชาติไม่ได้ตกแต่งอะไรหินนี่มันเกิดเป็นพันพันปีแล้วเพียงแต่ดินมันปิดทางเฉยๆคุณตาแกขุด
อืมอืม
ขุดมานี่ตันแล้วขุดตรงตันแกก็ออกขุดตรงนู้นต่อ
โอ้มันเป็นดินดินดิน เป็นไม้นั่นเฉยอืม
อันนี้อังกอร์มันแต่งเฉยๆ
อืม
แต่งรูปอะไรไม่รู้เนี่ย
เอามาถ่ายที่นี่
อ่าแล้วแคนสองแผ่นดินก็ถ่ายตรงนี้หนังเรื่องแคนสองแผ่นดิน
อืม
เคยดูหนังแคนสองแผ่นดินหรือยังอ่ะ
ซ้ายมือนะ
นี่ หีบสมบัติไปอยู่นี่ผมถ่ายไว้ดูเนี่ย
นี่นี่นี่รูมี
อืม
啊，这直接就滴水了，
อืม
就滴着水。
เนี่ยหีบสมบัติของหนังเรื่องแคนของแผ่นดินเนี่ย
อืม
เนี่ยหีบสมบัติที่หนัง
อืมอืมเอา
หนังเรื่องแคนสองแผ่นดิน
ท้องเลย
ถ่ายตรงนี้ถ่ายตั้งฉากตรงนี้
อืมอืม
แล้วทหารญี่ปุ่นทหารไทยก็แต่งมาแย่งสมบัติจากระเบิดจากนอก
อืม
เขาทำระเบิดไอ้ทำหินปลอมปิดรูถ้ำไว้พอระเบิดพอไปรูพวกแย่งออกมาแย่งกันในนี้
อ๋อ อืมตัดสมบัติเลย
อ่าหนังเรื่องแคนสองแผ่นดินมาทางด้านนี้เออมาด้านนี้ด้านนี้จะสูงกว่าก้มมาตรงนี้เออก้มมากล้องอยู่นี่ก่อนกล้องอยู่นี่ก่อนกล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่คนยืนตรงนี้คนยืนที่ส่งไฟรุ่น
นะ เดี๋ยวไปจะถึงแป๊บเดี๋ยวผมบอก
ระวังโดนหัวตรงนี้ลองตั้งดิตั้งถ่ายรูปลองตั้งลงมาเนี่ย
อืม
เดี๋ยวจะ อากาศเย็นๆเมื่อกี้นี้ออกตรงนี้
อ๋อนี่ไงนี่
อ๋อ
แล้วค้างคาวที่จับมาออกนี้
อ๋อนี่
อืม
และสมัยอังกอร์ลงสลิงมาเจอตัวนี้ถ่ายหนัง
อืม
ตัวนี้ตัวอะไร อังกอร์ลงสลิงมาลงมากลายเป็นเสือ
อ่า
ตัวนี้ตัวอะไร
เออ
เนาะ
ลองดูสิ เนี่ยแต่ว่าตรงที่ส่งไฟตรงเนี้ย
นะคะเห็นรูปเลย
รูปเหมือนรูปคนไหม
ไม่ใช่ อันนี้มันแลบลิ้นอยู่
งูเหรอ
ฮะ ตัวอะไร
ใช่งูไหมครับ
ใช่งูอ่ะถูกต้อง นี่หัวมัน
ครับใช่หัวตัวนี้ดู
นี่คอมัน
อ๋
อ๋
มันเลื่อยปุ๊บมันแลบลิ้น
อนี่
โอ
แป๊บตรงนี้
อนี่ไง
้
แต่ตัวในถ้ำมันมีอีกตัวหนึ่งเลื้อยมาแล้วอ้าปากเฉยๆนี่เขาเขามาไหว้เฉยๆมามาตามไหม
อืม ผมว่าโอ้ดีฟ้านี่ไงช่องนี้ช่องนี้
你这像
อืม
ช่องที่อากาศเข้าเห็นไหม
他像佛是吧？
อ๋อ ถึงว่าทำไมลมมาเย็นจังเขาดูเขา
โอ้แขนดู
อันนี้ตะแคงขวา
เขาที่ได้เขาได้หมดเลย
ได้ได้ ได้
ระวังตะแคงขวาตะแคงขวานี่
เอาให้ตะแคงขวาอย่างเดียว
ขอเดินทีละคน
นะร้องกินเลยที่แรกเพลงร้อง
หมอถ้าเกิดว่าเข้าไปดู
ตะแคงขวาแล้วตะแคงนี้โอ้แดงอ้วนแทงแม่หัวเลยนี่
ลองดู เอา
เออน่ะได้
ตะแคงตะแคง
ไอ้ไอ้ไอ้แค้นเนี่ยบัดอยู่อะ
เออมามา ทางนี้แล้วลงลงนี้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 
มาแบบไม่ตั้งใจ
โอ้ ไหวไหม
โอ้โห
แต่นี้ไม่ได้เพราะตัวหนูเล็ก
ไหวแล้วก้มหลังกระแทกหิน ลง
โอ้ยิงอย่าแคบยิงมา มันไม่มาเลยที่แคบเนี้ย
เออเดี๋ยวลง
โอ้ยิงดูดิเธอลองสัมผัสตรงนี้เย็นโคตร
โอ้ยจริง
เนาะ
ตรงนี้ให้นึกถึงที่หมูป่าที่ถ้ำเชียงรายน้ำท่วมไฟไม่มีอ่ะ
หัวนะลูก หัวนะ
สุดๆเลยนะ
ๆคนเดียว
ยังเข้าไปอย่างนี้แคบไม่ถ่ายเอาไว้
ถ่ายอยู่
เฮ้ยเห็นหรือเปล่ามามาทางมา
อันนี้หินเสือระฆัง
แต่หนูยืนได้
ทางมา
ตัวนี้ดังตัวแรกตัวอะไรดังหินเสือระฆัง
อืม
ระวังลื่นนะ
นี่ลองหัวลูก
โอ้
จะมีหินงอกหินย้อยด้วยนะเนี่ยเราต้องเดินต้องระวังด้วยนะ
ผมเลยเหรอ
ดูสิเนี่ยสวยอ่ะตัวนี้คือธรรมชาติทำไว้นะไม่ใช่มนุษย์นะครับ อ๋อ
ตัวนี้ตัวอะไร
นี่ระฆังนี้
ของภาษาจีนตัวอะไร
ระวังลื่นนะลูก
นี่
อ่า
หินนี่
กรุณาอย่าจับหรือสัมผัส
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจับจับพวกหินงอกหินย้อยทีนี้เขาจะไม่เขาจะไม่ทำ
เออไอ้
มันมัน
อ๋อปูดา
มันมันมันเหมือนจะหยุด
ปูดา
嗯，
ไม่
明白。
ไม่ใช่
ฝีมือดูสิ
ยินชีมัน
ฝีมือหัวเธอ
ทำไมเลื่อมอ่ะ
ปากอาหัวโผล่อยู่นี่
อ๋อน้
ฝีมือหัวเธอเห็นไหม
หัวแล้วกระดองมี
ทำไมเหมือนมันเป็นแสงแสง
พอมันหัวแล้วกระดองเนี่ยขาจะไม่เข้ากระดอง
ก็นี่แหละที่ว่าเกิดจากการ ของน้ำกัดก่อนโอ้โหนี่ตรงนี้สวยอ่ะ
เจ้าแต่ เจ้าแต่
เชื่อตื่น
เดี๋ยว
ตรงนี้สวยอ่ะ
อ๋อ乌龟
โอ้ตรงนี้สวยอ่ะ
车头车头哦耶耶对对对，这个
ระวังลื่นนะลูก
อันนี้เขาอันนี้เขา
head
ฮะ
乌龟
乌龟
乌龟车头耶
乌龟乌龟
哦对。
ไม่
อืม ว้าว
หน้านี้มันจะแจกตรงนี้
เฮ้ยตรงนี้สวยอะเธอเนี่ย เออ
อุ้ยน้ำหยดใส่
ก็มีน้ำหยดโอ้โห
เอาวิดีโอมาตรงนี้ วิดีโอมายืนตรงนี้
ตรงนี้ดูไปเป็น
นี่หัวปลา
ลุงลุงจะได้อธิบายให้ฟัง
ผมแนะนำก่อนหัวปลานี่พี่พญานาคที่ถูกไปครึ่งแสนตรงนี้ให้ขอตรงนี้ตัวเลขอยู่ตรงนี้ถ้าได้แล้วเอาไปขยาย
อ๋อนี่นะ
ขยายได้แล้วห้ามไปบอกคนแถวบ้าน
อืม
ถ้าไม่บอกคนแถวบ้านไม่เกินสามงวด ถ้าถูกหวยแล้วก็เอาหมากหมากซื้อขายตามตลาดไม่มีบุหรี่ตัวนี้ก็ถูกครึ่งแสน
นี่สวยอ่ะ
อืม
ไอ้เคนอนอยู่นี่
เนี่ย
ไอ้เด็กน้อยนี่ไอ้เคนอนอยู่นี่
อืม
นี่จับวิดีโอไปนี่ นี่จับวิดีโอไปนี่ จับไปนี้มานี่มานี่พระฤาษีนั่งตรงนี้
อ๋อ
พระฤาษี หมุนจากพระฤาษีหมุนมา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  นี่คือไปสุดประมาณผืนใหญ่
โอ้
ขึ้นแล้วลงตรงๆประมาณผืนใหญ่พอลงเสร็จแล้วก็เดินเดินไป ฉายไปรอบๆวิดีโออ่ะเออแล้วก็เดินหมุนขวาไปเดินไปเรื่อย
Water is from pot.
เดินไปขึ้นซ้ายลงขวาหมุนไปรอบๆ
Condense. อืม อืม
ลูกใหญ่เนี่ย
โอ้
สมาคมก็เขาเขาปูปูเข้าไปปูนี้ตอนนี้ไม่ได้ใส่น้ำไม่ได้ปูเข้าไป เจ้าพิธีก็เป็นพระตัวพระผู้ใหญ่นี่จะหล่นจากข้างบน
อืม
หล่นลงมา
นะ
แต่ถ้ามาทายคนเสียงทายคนไหนยกสูงท่วมหัวจะมีโชคใหญ่ มีโชคใหญ่คือพนมเรื่องตรงนี้
อืม
บางคนหนักหนักเข้าประมาณสองถัง
อ๋อ I suppose.
อ่าเมื่อก่อนมันไม่มีน้ำมีแต่ดินมีแต่องค์นี้อยู่อะไร
หมูไหม
ไม่ใช่
ใช่ไหม
นี่หน้ามัน
อะไร
แต่แหงหน้ามาหาเรา ขาหน้ามี
จระเข้
จระ
หาหลังมีหางมีลำตัว
จระเข้นะ
ก็ขยาย
จระ
ขยาย
เข้ เห็นอะไรนะ
ขยายดิขยาย ขยาย
เฮ้ยเขากำลังนอนขดอยู่ปะ
นี่นะตัวมันอยู่นี่
เสือไหม
เออถูกต้อง
ใช่
ลูกเสือโคร่ง
ใช่ไหม
เสือ อืม
ลูกเสือโคร่ง มาจับไปดูตรงนี้ ลองตีนี้ดู สองตัวนี้ ดังคนละเสียง
นี่นะครับ
เออดังคนละเสียง ได้อันนี้ดังทุกชิ้น
อืม
อันนี้ดังทุกชิ้น
อืม ดูดูดู
อืม
ตัวนี้เป็นหินยอกหินย้อยนะนี่เป็นหินย้อยลงมาธรรมชาติสรรสร้างเลยนะ
เอาวิดีโอมานี้ ตรงนี้ก็หลวงตาแกขุด
นี่ตาผมเข้าไป
แกขุดไปถึงนี่แล้วจะออกข้างนอกไปไม่ได้แล้วตัน ตันแกก็ออกไปขุดตรงนี้ไปตรงนู้นขุดตรงนู้นต่อวิดีโอยืนตรงนี้วิดีโอยืนตรงนี้ อย่าเพิ่งทำอะไรตรงนี้ดูก่อนตัวอะไร
พระพิฆเนศไหม
ถูกต้อง
อืมพระพิฆเนศ เฮ้ยตัวนี้มืด
หลวงตาเข้าทางนู้นเข้าไปจากนู้นแกเจาะทางนี้นี่มาดูนี่
อ๋อ
รอยแกขุดนี่ ดินเก่าดินที่มาท่วมอยู่เมื่อก่อนนี้ เนี่ยขอบข้ามดินเก่าแกขุดออกไปนี่ ไปพักหินขวางหน้า ไปไม่ได้ไม่ได้แกขุดบ่อน้ำตรงนี้ สมัยก่อนน้ำลงมาถึงตรงนี้ แกทำมาร์กไว้ตรงนี้ และพอแกเสียไปแล้วไม่มีแกทำต่อทำต่อก็ต้องปูหินก้อนนี้ ที่คันกั้นคนคันคนหล่น
บอกว่าตรงนี้ห้ามสัมผัสรู้ปะ ถ้าเกิดว่าเราสัมผัสหินยอกหินย้อยเขาเขาจะเขาจะหยุดการการยอกการย้อยเลยนะคือเขาจะหยุดการการที่จะเกิดขึ้นเลย
ก็คือภาคหลังคันถึงเดียว
ใช่คือก็คือห้ามจับห้ามโดนสัมผัสเพราะว่าพวกนี้มันคล้ายๆสิ่งมีชีวิตอยู่ถ้าเกิดว่ามีการจับพวกเขาก็จะเขาเขาสิ่งมีชีวิตเขาก็เหมือนกับเป็นหินธรรมดาแล้วก็ไม่งอกไม่ย้อยออก เนี่ยตรงนี้ก็คือสิ่งที่ธรรมชาติทำนะลูกแต่หลวงตาขุดมาขุดดินออกแต่ธรรมชาติทำไว้ให้แล้ว
ตรงเนี้ยมันจะแคบเหมือนเดิมแล้วมันใหญ่แล้วอ่ะ
มันไม่รู้เขาก็ยังไม่ได้เข้าไป ตรงนี้เนาะ เอองูจริงๆเนี่ยงูลงมาเรื่อยลงมาเรื่อยๆลิ้นเนี่ยช่องอากาศเข้าคือช่องนี้
อืม
อืม
ก็ตอนนี้เรากำลังเดินออกนะคะไปที่ห้องโถง
แต่ตอนเดินเมื่อกี้เห็นงู
แล้วก็ขึ้นบันไดขึ้นไป อ่าด้านบนวัดได้เลย อันนี้ก็จะเป็นทางออกนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เรามากันแบบโดยไม่ตั้งใจนะคะ เป็นทางผ่าน ก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี